ข่าวสารเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนแสดงความคิดเห็นมาน่าสนใจนะครับ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เฟสสองควรโอนให้กลุ่มที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เพราะครอบคลุมนะครับตามคุณสมบัติอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนี่นะครับมีคนเสนอความคิดเห็นมาซึ่งผมว่าเออน่าสนใจดีนะกับความคิดเห็นในแง่มุมนี้กลุ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นเป้าหมายของรัฐบาลเฟสสองอยู่แล้วทั้งเงื่อนไขนะครับอายุและรายได้ตรวจสอบความง่ายลดความซ้ำซ้อนในการตรวจสอบครอบคลุมทั้งมีและไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็ถูกต้องนะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือผมบอกเลยว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยได้รับเงิน หกร้อยบาทเริ่มต้นนะเริ่มต้นที่หกร้อยบาทนะครับเมื่ออายุครบหกสิบปีนะครับไปยื่นขอนะได้หกร้อยบาทนะครับอยู่แล้วนะซึ่งเขามีเลขที่บัญชีมีข้อมูลไอ้ตัวเนี้ยนะครับจากทางภาครัฐนะครับอยู่แล้วนะอยู่แล้วแล้วก็สำรวจง่ายๆเลยว่ามีกี่ร้อยกี่กี่กี่ร้อยคนนะครับแล้วก็เอา เรียกว่าคุณสมบัตินะครับที่ทางภาครัฐที่ทางเงื่อนไขทางเงื่อนไขของโครงการนะครับเอาไปจับคุณสมบัติที่ว่านั้นคือหนึ่งรายได้นะครับไม่เกินนะครับรายได้ไม่เกิน แปดแสน นะครับเงี้ยรายได้ไม่เกิน แปดแสน ขึ้นไป มีเงินฝากในบัญชี นะครับทั้งออมทรัพย์ประจำฝากประจำออมทรัพย์ต่างๆรวมกันไม่เกิน ห้าแสน นะครับนะก็จะมีสิทธิ์นะถ้าใครเกิน ห้าแสน ก็มองว่าเป็นผู้มีเงินได้นะครับเป็นผู้มีเงินอยู่แล้วนะครับก็ไม่ให้ตัดสิทธิ์ไปซึ่งเป็นไปตามที่คอมเมนต์มาเลยคือถ้าเกิดจับแบบนั้นน่ะอย่างน้อยๆมันก็ไม่จะต้องไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของเอ่อคัดกรองว่ามีสมาร์ทโฟนไม่มีสมาร์ทโฟนหรือลงทะเบียนไม่ไม่ลงทะเบียน แต่ด้วยผมมองอย่างนี้นะด้วยว่า ภาครัฐเองเนี่ย ในตอนแรกที่เขา ให้สิทธิ์เนี่ยนะเขาให้เขาเปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยเพราะว่าต้องการคนที่แจ้งความจำนงที่ต้องการรับเงินก้อนนี้เพราะว่า เงินก้อนนี้มันเป็นโครงการมาจากนโยบายนะครับซึ่งมันมีมันมันมีเงินจำกัดที่จะเอาเงินก้อนนี้นะครับมาลงอยู่แล้วพอมีเงินจำกัดเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการลงทะเบียนตั้งเงื่อนไขก่อนที่พอมาเฟสหนึ่งเนี่ยเงื่อนไขมันเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเปลี่ยนหมดเลยนะเงื่อนไขมันเปลี่ยนเฟสหนึ่งคืออ่าไม่ต้องลงทะเบียนแล้วสำหรับกลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับคือมองว่าเป็นคนจนมองว่าคนมีรายได้น้อยนะครับแจกเลยทันทีนะครับเฟสหนึ่งก็เลยไม่สนใจในเรื่องของว่าจะลงแอปทางรัฐหรือไม่ลงนะครับ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้พิการนะครับผู้มีบัตรผู้ผู้มีบัตรเป็นผู้พิการได้รับไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในเฟสหนึ่งเนี่ยจึงแจกโดยไม่ต้องอ้างอิง กับแอปทางรัฐ ส่วนพอมาเฟสสองนะครับมันก็เลยงงบางคนก็งงว่าเฮ้ยอ้าวเฟสสองไหนบอกแจกผู้สูงอายุทำไมต้องมีการลงทะเบียนด้วยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็งงเหมือนกันว่าเออเว้ย ทำไมจำเป็นจะต้องให้เขาลงทะเบียนหรือให้หรือมีเงื่อนไขว่าต้องลงทะเบียนมาก่อน แล้วค่อยแจกอะไรแบบเนี้ยทั้งทั้งที่เฟสสองมันควรที่จะแจก นะครับให้กับกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีบวกขึ้นไป แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโดยที่ก็มาตรวจเช็คคุณสมบัตินั่นแหละว่าต้องเป็นผู้ผ่านคุณสมบัตินะ แต่คุณสมบัติแรกคืออายุหกสิบปีบวกขึ้นไปนะครับแล้วก็คุณสมบัติต่อมาก็จะไปเช็คในเรื่องของอ่ารายได้นะรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้ได้รายได้ บัญชีเงินฝากนะครับประจำฝากออมทรัพย์ต่างๆต่ำกว่าเกณฑ์นะครับก็ได้ถ้ามากกว่าเกณฑ์ก็ตัดทิ้งอะไรแบบเนี้ยมันมีคุณสมบัติมาครอบอยู่แล้วมันก็น่าจะครอบคลุมผมผมมองว่าเออไอ ความคิดเห็นเนี้ย ไอเดียดีมันจะได้ตัดในเรื่องของความซับซ้อนในเรื่องต้องต้องผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนต้องมาลงทะเบียนอีกรอบนึงอะไรแบบเนี้ย มันก็จะวุ่นวายกันอีกนะครับเพราะว่าเขาก็มีข้อมูลของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่อยู่ใน ใน เงินผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอยู่แล้วนะครับ เขาก็ใช้ข้อมูลตัวนั้นน่ะในการอ้างอิงได้เลยนะเอออันนี้เป็นไอเดียที่เออผมผมอ่านแล้วผมผมเก็ตเลย นะว่าควรจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่แต่ณปัจจุบันเงื่อนไขมันไม่ใช่เป็นอย่างอย่างนั้นไงเพราะนั้นใครที่พลาดโอกาสไปนะครับ ก็ ต้องไปหวังพึ่งรอบผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนนะ นะครับอันนี้สำหรับคนที่ สูงอายุจริงๆแล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนมานะครับไม่ได้ลงทะเบียนมาและไม่ได้รับเงิน นะครับคุณสมบัติตรงแต่ไม่ได้ลงทะเบียนมา ผ่านแอปทางรัฐก็ไปรอในเวอร์ชั่นของ เวอร์ชั่นของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนไปลงทะเบียนนะครับซึ่งรอประกาศนะครับมันยังไม่ประกาศออกมาว่าลงทะเบียนที่ไหนเมื่อไหร่นะครับแล้วคุณสมบัติเพิ่มเติมมีไหมอย่างไรนะครับยังไม่ประกาศเพราะนั้นรออย่างเดียวนะใครมีความคิดเห็นอย่างไรลองแชร์กันเข้ามานะครับก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ